เราจะมีเอกสารแจกให้นะคะ
มีเวลาเหลือเยอะก็เลยสาธิตดิ
สวัสดีค่ะผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านนะคะสำหรับหัวข้อต่อไปจะก็จะเป็นการเลี้ยงลูกปลาแมนดารินนะคะต่อจากที่อนุบาลนะคะถึงระยะพ่อแม่พันธุ์ค่ะ การเลี้ยงของเรานะคะหลักๆก็จะมีด้วยกันสองอย่างก็คือการเลี้ยงเพื่อเป็นปลาระยะตลาดนะคะแล้วก็การเลี้ยงเพื่อเป็นพ่อแม่พันธุ์สำหรับการเลี้ยงเพื่อเป็นระยะตลาดนะคะก็จะอยู่ที่อายุประมาณแปดเดือนขนาดก็จะอยู่ที่ สามจุดห้า เซนถึง สามจุดห้า ถึง สี่ เซนนะคะราคาที่เราไปสำรวจมาตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย บาทต่อปลาหนึ่งตัวค่ะ การเลี้ยงเพื่อเป็นพ่อแม่พันธุ์นะคะโดยปลา จะเริ่มวางไข่ครั้งแรกก็เมื่ออายุหนึ่งปีห้าเดือนค่ะขนาดก็จะอยู่ที่ สี่ถึงห้า เซนติเมตรค่ะ ช่วงปลาอายุหนึ่งเดือนนะคะปลาก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงหก มิลลิเมตรนะคะ ในในระยะนี้ค่ะเราก็ยังคงเลี้ยงปลาไว้ในเป็นแบบเปลี่ยนถ่ายน้ำนะคะโดยตู้ที่เราใช้อะค่ะก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นอย่างเช่นที่เราเลี้ยงตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณตู้สามสิบลิตรนะคะทำไมเราต้องเลี้ยง ตู้ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นก็คือพวกนี้ค่ะปลาเขาจะลงพื้นแล้วดังนั้นเราก็เลยต้องเพิ่มพื้นที่ให้เขาอยู่อะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตู้ขนาดต่างๆนะคะ ตู้ตู้ที่ใช้เลี้ยงก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมแล้วก็ความชำนาญของแต่ละคนด้วยค่ะ อาจจะเป็นตู้หกสิบลิตรก็ได้ค่ะแล้วแต่ว่าแต่ละที่ว่ามีตู้ขนาดเท่าไหร่นะคะแต่ว่าที่เราเลี้ยงก็จะอยู่ที่ตู้สามสิบลิตรนะคะเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือมันก็สะดวกการจัดการดูแลก็จะง่ายด้วยค่ะ ความหนาแน่นของลูกปลานะคะ เราสามารถใส่ลูกปลาได้ สามถึงห้า ตัวต่อน้ำหนึ่งลิตรนะคะอย่างเช่นตู้ที่เราเลี้ยงก็คือสามสิบลิตรนะคะลูกปลาที่เราใส่ก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราใช้สำหรับการเลี้ยงนะคะจะเห็นว่าสายที่เราใช้ค่ะจะมีด้วยกันสองแบบก็คือสายเล็กแล้วก็สายใหญ่สายเล็กนี่ก็คือจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า เซนนะคะทำไมเราต้องใช้สายเล็กก็เพราะว่าขนาดของลูกปลาค่ะที่เราบอก สี่ถึงหก มิลลูกปลาก็จะเล็กงั้นเราก็ต้องใช้สายในการทำความสะอาดที่เล็กถ้าใช้ถ้าถ้าใช้สายใหญ่เกินไปมันก็ทำให้เราดูดลูกปลาออกมาเป็นจำนวนมากนะคะพอลูกปลาเริ่ม โตขึ้นเราก็สามารถเปลี่ยนไปใช้สายขนาดใหญ่ได้ค่ะ กะละมังที่เราใช้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกวัสดุที่เราใช้ในการการดูแลนะคะ แต่ว่าแต่ละท่านอาจจะปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมค่ะ เราใช้เพื่ออะไร เราใช้เพื่อวางกระชอนไว้ด้านบนตอนเราเปลี่ยนถ่ายน้ำ ตอนเราดูดลูกปลาค่ะ ลูกปลาเวลาเผื่อแบบตอนเราดูดอยู่ลูกปลาหลุดมาก็จะได้อยู่ในกระชอนอันนี้ค่ะ กระชอนก็จะมีหลายแบบแล้วก็หลายไซส์หลายขนาดนะคะ จะมีทั้งแบบก้นตื้นแล้วก็แบบก้นลึก ถ้าให้แนะนำนะคะ อยากให้ใช้แบบก้นลึกอะค่ะ เพราะว่ามันจะมีพื้นที่พื้นที่เยอะกว่านะคะ แล้วก็จะมีหลายขนาดหลายตา อันนี้สามารถถามได้ที่ร้านได้เลยค่ะ อย่างที่พี่เขาเสนอมาเมื่อกี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ อย่างที่บอกเวลาเราดูดลูกปลาค่ะ ทำความสะอาดตู้อาจจะมีลูกปลาหลุดออกมา อันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งก็คือเจาะรูด้านข้างค่ะ ลูกปลาเวลาเราดูดออกมาก็จะอยู่บริเวณพื้น พื้นของถังใช่ไหมคะ ส่วนน้ำส่วนเกินก็จะไหลออกมาทางช่องที่เราเจาะรูอย่างนี้ค่ะ ช่องนี้เราก็จะติดเป็นตะข่าย ตะข่ายให้น้ำล้นออกมาได้ค่ะ การเลี้ยงการจัดการระหว่างเลี้ยงนะคะ เราก็จะทำความสะอาดตู้แล้วก็ดูดตะกอน โดยเราจะเปลี่ยนน้ำประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกวันนะคะ ในตอนเช้า แล้วเราก็จะเติมน้ำใหม่เข้าไปในปริมาตรน้ำที่เราดูด ดูดออกนะคะ หลังจากเราเติมน้ำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเติมอาหารเข้าไป อาหารที่เราใช้ก็จะเป็นอาร์ทิเมียแรกฟักค่ะ ที่ความหนาแน่น สาม ตัวต่อมิลลิลิตรนะคะ เราจะให้วันละสองครั้งค่ะ คือในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายค่ะ ในหน้างานจริงๆอะค่ะ อาจจะมาส่องดูไม่ได้เนาะว่าความหนาแน่น สาม ตัวต่อมิลลิลิตรที่เราใส่ไปมันมีเท่าไหร่ ดังนั้นก็เอาความสะดวก เวลาเราใส่ไปอะค่ะ ให้สังเกตในตู้อะค่ะ ทำการสังเกตอ่าทักทุกๆสามสิบนาทีก็ได้ค่ะ แล้วเราก็เดินมาดูอีกทีนึงว่า เออ อาหารที่เราให้เพียงพอไหม หรือเรามาสังเกตอีกครั้งในช่วงบ่ายอะค่ะ ถ้าสมมุติว่าอาหารที่เราให้เหลือน้อย เราก็เติมอาหารเข้าไป แต่ว่าถ้า ถ้าสมมติว่าอาหารยังเหลือเยอะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องให้ค่ะ แล้วเราก็จะทำการอนุบาล ทำการเลี้ยงลูกปลาแมนดารินนะคะ ในตู้แบบเปลี่ยนถ่ายน้ำจนอายุประมาณ หก เดือนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะย้ายลูกปลาไปเลี้ยงยังระบบเลี้ยงต่อไปอะค่ะ สำหรับลูกปลาอายุ หก เดือนนะคะ ของเราก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ สอง เซนติเมตรนะคะ ซึ่งไซส์นี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะย้ายลูกปลามาลงเลี้ยงในระบบได้ ระบบของเราที่เราเลี้ยงก็จะเป็นระบบปิดอะค่ะของโรงเรือน เราโดยเราจะให้ความหนาแน่นของลูกปลาอยู่ที่ หนึ่ง ตัวต่อน้ำ สอง ลิตรนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเราเลี้ยงที่ตู้ขนาด สองร้อย ลิตรนะคะ เราก็จะใส่ลูกปลาไป หนึ่งร้อย ตัวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นระบบการเลี้ยงต่างๆนะคะ ที่เราทำการเลี้ยงลูกปลานะคะ จะเห็นว่าได้ทั้งแบบเป็นตู้ ตู้ สี่สิบห้า ลิตรทรงสูง หรือว่าจะเป็นตู้เลี้ยง หนึ่ง สองร้อย ลิตร แบบ <coughs> ทรงกว้างอย่างนี้ก็ได้นะคะ โดยระบบที่เราเลี้ยงอะค่ะ จะเป็นแบบระบบปิด ซึ่งเราจะทำการเลี้ยงในโรงเรือนน้ำ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ ตันนะคะ โดยจะมีสาหร่ายเป็นตัวช่วยในการบำบัดน้ำนะคะ ในตู้ระบบอะค่ะ ที่เราเลี้ยงปลาเราก็ควรจะหาแบบสภาพแวดล้อมให้เขาให้เหมาะสมนะคะ หาพวกวัสดุในการหลบซ่อนของเขาอาจจะเป็นพวกก้อนหิน พวกปะการัง หรือว่าพวกท่อ พี วี ซี อย่างเงี้ยค่ะ ใส่ให้เขาไป และอย่างที่เห็นนะคะ รูปนี้ค่ะ ปลาเขาก็จะไปหาที่หลบซ่อนตามมุมต่างๆของเขาอะค่ะ การจัดการหลังจากที่เราเปลี่ยนจากการเปลี่ยนถ่ายน้ำนะคะ มาเป็นการอนุบาลในระบบแล้ว มันก็ทำให้เราสะดวกขึ้น แล้วก็ล่นระยะเวลาในการจัดการมากขึ้นนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นระบบนะคะ ระบบรวมก็ การเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆก็จะมีน้อย คุณภาพน้ำก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมาก ดังนั้นเวลาเราจัดการก็แค่ทำความสะอาดพื้นตู้ แล้วก็ดูดตะกอนต่างๆที่อยู่ในตู้ ทำแค่ทุกๆสัปดาห์ก็ได้ค่ะ สัปดาห์หนึ่งทำหนึ่งครั้งก็ได้ อาหารที่เราให้นะคะ คือตอนแรกอะค่ะ ลูกปลาที่เราเลี้ยงก่อนหน้านี้ค่ะ เขาจะกินอาร์ทีเมีย แลกฟักเป็นอาหารใช่ไหมคะ ตอนนี้ไซส์ขนาดของปลามันเพิ่มขึ้น งั้นเราก็สามารถเปลี่ยนมาให้เป็นอาร์ทีเมียตัวเต็มวัยได้ แต่ในช่วงแรกอะค่ะ เราไม่ควรจะให้อาร์ทีเมียตัวเต็มวัยไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะมีการปรับเปลี่ยนอาหารโดยให้ทั้งอาร์ทีเมียตัวเล็ก แล้วก็อาร์ทีเมียตัวเต็มวัยเข้าไปผสม แล้วเราลองสังเกตพฤติกรรมเขาไปเรื่อยๆอะค่ะ ถ้าสมมุติว่าเขายอมรับอาหารตัวอาร์ทีเมียตัวเต็มวัยแล้ว งั้นเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นอาร์ทีเมียตัวเต็มวัยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยอาร์ทีเมียของเรานะคะ ก็จะเป็นอาร์ทีเมียที่ผ่านการฆ่าเชื้อ แล้วก็มีการเสริมสาหร่ายหรือว่ากรดไขมันเข้าไปค่ะ อาร์ทีเมียของเราอะค่ะที่ได้มาแล้วก็ได้มาจากข้างนอกใช่ไหมคะ เราไม่ทราบว่าแหล่งที่เลี้ยงหรือแหล่งที่มาของเราเขาถูกเลี้ยงหรือจัดการแบบไหน งั้นก่อนที่เราจะเอามาให้ลูกปลาค่ะ เราต้องอาจัดการโดยการฆ่าเชื้อมันก่อนอาครั้งแรกที่เราเอามาก็จะทำความสะอาด ทำความสะอาดเรื่อยๆเรื่อยๆสัก สองสาม ครั้ง หลังจากนั้นเราก็มาฆ่าเชื้อด้วยฆ่าเชื้อด้วยฟอร์มาลีนนะคะ ที่ปริมาตรน้ำ สิบ ลิตร ต่อฟอร์มาลีน หนึ่งมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นเราก็ล้างทำความสะอาดอาร์ทีเมียให้ พวกฟอร์มาลีนนะคะหมด แล้วก็เอามาพักไว้ในถังนะคะ ก่อนนำไปใช้เราก็จะมีการเสริมคุณค่าทางอาหารให้กับอาร์ทีเมีย โดยการเสริมสาหร่ายหรือไม่ก็กรดไขมันค่ะ ก่อนที่จะนำไปใช้นะคะ สำหรับความหนาแน่นของอาร์ทีเมียที่เราจะให้ลูกปลาเรากินนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า ตัวต่อมิลลิลิตรค่ะ แล้วก็จะให้สองครั้งก็คือในช่วงเช้าและช่วงบ่าย เช่นเดียวกันค่ะ กับการให้ ให้ตัวเล็กก็คือเราคงไม่มีเวลามานั่งนับนะคะ เราก็จะทำการสังเกตลูกอาหารที่เหลือในตู้ค่ะ ถ้ามันน้อยไปเราก็เติม ถ้ามันมันมากหรือมันเพียงพอนะคะ เราก็ไม่ต้องเติมก็ได้ค่ะ สำหรับลูกปลานะคะที่เราเลี้ยงในระบบเนี้ย พอเราเลี้ยงในระบบปุ๊บอะตัวเขาก็จะเริ่มโตเร็ว ดังนั้นจะถึงขนาดตลาดที่เราสามารถจับขายได้ค่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามถึง สามจุดห้า ถึง สี่ เซนติเมตรนะคะ โดยอายุก็เฉลี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้า เดือนค่ะ อย่างเงี้ยเราก็สามารถ จำหน่ายได้ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการเลี้ยงเพื่อเป็นพ่อแม่พันธุ์ใช่ไหมคะ ตัวปลาแมนดารินตัวนี้ค่ะสามารถที่จะแยกเพศได้ตั้งแต่อายุ เจ็ด เดือน โดยตัวผู้อย่างที่บอกค่ะ สังเกตได้ง่ายๆตรงครีบอะค่ะ เขาก็จะยาวกว่าตัวเมียอย่างเห็นได้ชัด จะเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้ก็ขนาดประมาณ สี่ถึงห้า เซนติเมตรค่ะ ระบบที่เราใช้อะค่ะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าที่เราเลี้ยงไว้ เราเลี้ยงไว้เพื่อการวิจัยใช่ไหมคะ ตอนแรก อันนี้ก็ตู้ก็จะถูกเซตไว้สำหรับพ่อแม่พันธุ์ ในหนึ่งตู้ก็จะเลี้ยง ตัวผู้ต่อตัวเมีย หนึ่งต่อสาม ตัวค่ะ อันนี้ถือเป็น ความหนาแน่นที่เหมาะสมค่ะ แต่ถามว่าเราสามารถจับเลี้ยง ให้อยู่รวมกันได้ในตู้ที่เราเลี้ยงเพื่อเป็นขนาดตลาดอย่างนั้นก็ได้นะคะ แต่ว่าปริมาณของตัวผู้ ต้องน้อย อาจจะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม ตัว แต่ตัวเมียจำนวน ไม่ไม่จำกัดอะค่ะ สามารถอยู่ได้เพียงแค่ให้เราหาพวกวัสดุให้เขาหลบซ่อน ทำไมต้องเอาตัวผู้น้อย เพราะว่าพอเขาเข้าสู่ระยะวัยเจริญพันธุ์นะคะ เขาจะมีพฤติกรรมที่ค่อนข้างดุร้าย ถ้าอย่างนั้นถ้าเราใส่ไว้เยอะเกินไป เขาก็จะมีไล่กัดกันได้อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นระบบเลี้ยงของเรานะคะ การจัดการดูแลก็เหมือนกันค่ะ พอมันอยู่ในระบบแล้วการจัดการก็จะล่นระยะเวลาก็น้อย เราก็แค่ดูดตะกอนพื้นตู้ดูดเศษอาหารเหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะทำทุกๆสองสัปดาห์ หรืออาจจะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำสัก สิบเปอร์เซ็นต์ สักอาทิตย์สองอาทิตย์ครั้งก็ได้ค่ะ อาหารที่เราให้ก็ยังคงเป็นอาหาร ยังเป็นอาร์ทีเมียเต็มวัยนะคะ ที่เสริมด้วยกรดไขมันหรืออาร์ทีเมียนะคะ โดยเราจะให้ที่ความหนาแน่น ยี่สิบ ตัวต่อมิลลิลิตรนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ เราสามารถที่จะอัดอาหารให้เขาเข้าไปให้เยอะๆได้ เพราะว่าเราต้องการให้เขาเป็นพ่อแม่พันธุ์มีความสมบูรณ์มากที่สุดนะคะ ทางเราก็จะให้เป็นพวกอาหารเม็ดสำเร็จรูปได้ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่า แมนดารินนะคะ เขาไม่ได้จะรับอาหารสำเร็จรูปได้ทุกตัวทุกตู้ อย่างนี้จะมีบางตู้ที่เขารับอาหารอาหารสำเร็จรูปนะคะ ซึ่งของเราก็ตอนนี้พ่อแม่พันธุ์ เอฟ หนึ่ง ของเราก็มีบางตู้นะคะ ที่กินอาหารเม็ดได้แล้ว การให้อาหารก็จะให้วันละสองครั้งก็คือในช่วงเช้าและก็ช่วงบ่ายเหมือนกันค่ะ การจัดการดูแลในรอบวันก็คือเช้ามาเราก็จะตรวจดูความผิดปกติของปลาแล้วก็สถานที่เลี้ยงนะคะ เราก็จะในตอนช่วงที่เราให้อาหารเราก็อาจจะสังเกตปลาไปด้วยก็ได้ค่ะว่าเอ้ยมีความผิดปกติอะไรหรือเปล่า หรือว่าปลามีการวางไข่ไหม แล้วก็มีการตรวจคุณภาพน้ำนะคะอาทิตย์อาทิตย์ละหนึ่งครั้งค่ะ โดยปลาพ่อแม่พันธุ์ของเราอะค่ะจะวางไข่ครั้งแรกนะคะ เมื่ออายุประมาณหนึ่งปีห้าเดือน โดยไข่ครั้งแรกเขาก็ยังมีจำนวนที่น้อยอยู่อะค่ะ ประมาณห้าสิบสี่ฟอง แต่ว่าหลังจากนั้นไข่ของเขาอะค่ะ ถ้าสมบูรณ์เต็มที่แล้วก็ให้ได้ถึงประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ฟองค่ะ โดยปกติก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยถึงหกร้อย ฟองค่ะ เขาก็จะผลิตไข่ดีในช่วงสิงหาเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปอะค่ะ แต่ว่าถ้าอยู่ในช่วงหน้าร้อนคือในช่วงเดือนเมษาถึงเดือนพฤษภาอย่างเงี้ยไข่เขาก็จะน้อยหน่อยอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคุณภาพน้ำที่เหมาะสมนะคะ ความเค็มก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบสอง พี พี ที นะคะ พี เอช ก็จะอยู่ แปดจุดศูนย์ ถึง แปดจุดสอง ค่ะ ออกซิเจนในน้ำก็ไม่ควรต่ำกว่า ห้า พี พี เอ็ม นะคะ อุณหภูมิก็โดยเฉลี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศาค่ะ ความเป็นด่างก็ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ พี พี เอ็ม แอมโมเนียก็ควรจะน้อยกว่า ศูนย์จุดสาม หรืออาจจะทางที่ดีก็ไม่ ไม่ ไม่ ไม่ควรมีค่ะ ไนไตรท์ก็น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไนเตรตก็ต่ำกว่า ยี่สิบ พี พี เอ็ม ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชุดทดสอบคุณภาพน้ำอย่างง่ายๆค่ะ ในหน้าฟาร์มทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อืม น่าพูดคิดเลย
มีไม่ทราบท่านไหนมีคำถามถามได้เลยนะคะ
ถ้าอย่างนี้กุ้งก็แบบตรงตรงที่อะแบบที่แบบแบบเลย